ใครเหงา ใครเศร้า เชิญฟังทางนี้ SOS Radio เปิดบ้านต้อนรับดีเจรับเชิญคนพิเศษที่จะมาสร้างรอยยิ้มให้แฟนๆ กับหนุ่มมาดกวนต้อนวันธงชัยในกิจกรรมสุดฮิต Star on SOS งานนี้ขอกลับมาทวงตำแหน่งดีเจเสียงใสๆอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆ หนุ่มต้อนการันตีว่าครั้งนี้จัดเพลงมาให้ฟังเต็มอิ่ม แถมมีเรื่องสนุกๆ สไตล์หนุ่มช่างคุยมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบไม่มีกั๊กแน่นอนพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ติดตามฟังกันได้แบบสดๆ ทั่วสยามสแควร์ ฟังออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท SOS เรดิโอออนไลน์ ดอท คอม และแอปพลิเคชัน SOS Radio แวะเข้ามาพูดคุยทักทายหรือ Request เพลงได้ที่ Facebook SOS Radio Fanpage
อย่างเธอจะเหงาเหมือนอย่างฉันหรือเปล่า ตื่นมาเคว้งคว้างเหมือนหัวใจฉันบ้างไหม